สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ หัวข้อนี้คือดวงครึ่งปีหลัง 2024 นะคะ จะเป็นยังไงบ้าง มาดูกันนะ ขอพลังงานชาวราศีกันย์ลัคนากันย์กันเลยเนาะ จะได้ไม่เสียเวลานะคะ ครึ่งปีหลังเนี่ยก็คือตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคมนะคะ มาดูกันนะ ขอพลังงานชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะ มาดูกัน ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ ดวงครึ่งปีหลังจะเกิดอะไรบ้าง 5 ดาบใบแรกเลยนะคะ 4 ดาบ โอเค 8 เหรียญ 3 ถ้วยนะคะ 9 ดาบ ดาบเยอะนะ แล้วก็ เมจิเชียน เด็กดาบอีกแล้วนะคะ นี่ดาบ 4 ใบแล้วนะคะ 5 เหรียญขึ้นมาอีกนะ โอ้ 10 ดาบเลย กันไปทำบุญได้ยิ่งดี 5 คทาอีกปิดท้ายนะคะ ดวงชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะ ใบแรกเนี่ยมันเป็น 5 ดาบขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นอย่างที่แม่หมอเกริ่นไว้ตั้งแต่แรกเลยว่าถ้า ไปทำบุญอะไรได้นะ ให้ไปทำบุญมากๆหน่อยนะ เพราะสิ่งที่แม่หมอเห็นเนี่ย มันจะมีเกณฑ์ที่จะมีเรื่องความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทนะ การโต้เถียงกันต่างคนต่างเอาชนะไม่ยอมซึ่งกันและกัน จะเป็นแบบนั้นเลย บางคนเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงได้ด้วยนะคะ อาฆาตมาตร้าย การแข่งแย่งเพื่อที่จะเอาชนะ หรืออีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นด้วยเรื่องของอีโก้ด้วยนะ ที่แบบว่าไม่ยอมอ่อนข้อต่อใครเลย เนี่ยอาจจะเป็นด้วยอารมณ์ที่ มั่นใจในตัวเองสูงแบบนี้นะ แล้วก็เขาเรียกอะไรนะ อารมณ์ร้อนอะ ไม่กลัวใครทั้งนั้น มันจะเป็นอาการนั้นเลยนะ ชาวกันนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นด้วยนิสัยของเราด้วยนะคะ ที่ทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ นะคะ การดูดวงล่วงหน้ามันดีอย่างตรงที่เวลาเรารู้ปุ๊บเนี่ยจะเกิดหรือไม่เกิดเราไม่รู้เนาะ แต่ว่าเราอาจจะเขาเรียกอะไรนะ ใช้ชีวิตไม่ประมาทน่ะ อะไรที่เราเบรกได้เราก็เบรก <coughs> จะเป็นแบบนั้นนะคะ แล้วอยู่ติดกับ10 ดาบด้วย แม่หมอจะบอกเลยว่าถ้าตัวคุณเองนะ เป็นอย่างที่แม่หมอบอกนะ มั่นใจในตัวเองสูงเกินไปแล้วกล้าไม่กลัวใครแล้วเอาชนะค้าคานคนอื่นนี่นะ ติดกับ4ดาบ แม่หมอจะบอกเลยนะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะหยุดพักเลย จะหยุดนิ่งเงียบเลย แม้ว่ากิจการงานทุกอย่างจะ drop หมดเลย นะ อันนี้ขึ้นอยู่ที่ตัวคุณละนะคะ พยายามอย่าเป็นคนแบบนั้นนะ ถ้าเป็นเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย มันจะทำให้ในเรื่องของการใช้ชีวิตในเรื่องของการงานแม้แต่ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ทุกอย่างจะถูกหยุดไปด้วย ทุกอย่างจะถูก เขาเรียกอะไรนะ เงียบอะห่างหายแบบนี้ก็ได้นะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาเรียกอะไรนะ คู่รักอะก็อาจจะ เป็นความสัมพันธ์ที่นิ่งเงียบต่อกัน แบบนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ อีกอย่างไพ่ดาบขึ้นมาเยอะมากๆแม่หมอถึงได้บอกว่าทำบุญไว้เยอะๆนะคะเกณฑ์ที่คุณจะทำให้คนที่อยู่ผู้ใต้บังคับบัญชาเครียดก็มีนะคะถ้าเป็นในเรื่องของการงานเนี่ยแม่หมอจะบอกว่า ถ้าคุณเป็นหัวหน้าคนที่อยู่ใต้บังคับบัญชาคุณเหนื่อยแน่นอน เครียดแน่นอน นะเป็น9ดาบเลยนะคะก็ต้องระมัดระวังในเรื่องแล้วติดกับเด็กดาบตรงนี้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังในเรื่องของการที่เขาเครียดคือเหมือนกับบีบเขาจนสุดแล้วเขาไม่ยอมอ่ะเข้าใจตรงนี้ไหม มันเป็นอาการที่เกิดแบบนั้นได้ <coughs> นะคะ เครียดจิตตกทำให้เขาเครียดทำให้เขาคิดมากอะไรแบบนี้แล้วสุดท้ายอ่ะมันเกิดการที่ทำให้เขาต้องหันลุกขึ้นมากลับมาต่อสู้กับคุณแบบนี้ก็ได้นะเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังหรือแม้แต่กระทั่งตำแหน่งนี้เนี่ยนะคะตำแหน่งนี้จะเป็นลูกก็ได้นะจะเป็นลูกเราก็ได้นะที่มีความเครียดมีความผิดหวังหรือมีความคิดในแง่ลบแบบนี้นะ ตัวคุณเองก็ต้องระวังเกี่ยวกับในเรื่องของการคิดมากนอนไม่หลับฝันร้ายมีความทุกข์ใจมีความ หลายๆอย่างความละอายใจแบบนี้ก็ได้ในการที่แบบถ้าเราทำอะไรที่ผิดไปแบบเนี้ย มันเป็นไปได้เลยนะผู้ใต้บังคับบัญชาแล้วก็ลูกนะที่จะเกิดขึ้นได้ แถมมี10ดาบขึ้นมาด้วยนะคะ10ดาบแล้วก็5เหรียญเกิดขึ้นมานะระวังในเรื่องของถ้ามองในเรื่องของการงานแม่หมอบอกเลยทั้งงานทั้งเงินน่ะนะคะจะค่อนข้างที่จะเอางี้ดีกว่าเรียกว่าการใช้ชีวิตในครึ่งปีหลังค่อนข้างมีปัญหาแต่มันเกิดจากตัวคุณเองเพราะฉะนั้นถ้าเราเรียนรู้จากตอนนี้เราปรับได้เราก็ปรับซะอะไรที่เราไม่ต้องแรงขนาดนั้นเราก็ไม่ต้องแรงแบบนี้เนาะทุกอย่างใช้เหตุใช้ผลอย่าใช้แบบ ความมั่นอกมั่นใจหรือว่าคิดว่าตัวเองถูกเกินไปอ่ะมันเป็นสภาวะนั้นแล้วมันจะทำให้ทุกๆอย่างพังในเรื่องของความรักเช่นกันนะแม่หมอจะบอกเลยว่าในเรื่องของความรักก็เป็นไปได้โดยเฉพาะคนมีคู่ โดยเฉพาะคนมีคู่มีเกณฑ์ที่จะเลิกลาหย่าร้างกันได้ความสัมพันธ์นิ่งเงียบกันได้เพราะอะไรเพราะมันเอาชนะกันนะคะไม่ได้คุยกันด้วยเหตุผลแบบนี้เป็นต้น นะ เป็นไปได้นะคะมี10ดาบเกิดขึ้นมานะก็ต้องระมัดระวัง10ดาบนี่คือเนี่ยทั้งคู่เลยนะเป็นถ้าเป็นมองในเรื่องของธุรกิจในเรื่องของการงานก็คือเกิดปัญหาการแตกแยกกันจบสิ้น เจ๊ง เจ๊งจนเจ็บได้หมดเลยนะคะ ในเรื่องของการงานก็ต้องระมัดระวังความคิดเห็นไม่ตรงกันความขัดแย้งเกิดขึ้นได้แบบนี้บางคนขัดแย้งกันในเรื่องของผลประโยชน์หักหลังกันในเรื่องของการงานในที่ทำงานนะมีเกณฑ์ที่จะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ด้วยนะคะการหักหลังกันการใช้เล่ห์เหลี่ยมในเรื่องของการเงินเนี่ยแบบนี้เลยนะ ขัดผลประโยชน์กัน เป็นไปได้หรือถ้าแรงหน่อยก็คือในเรื่องของการลอบทำร้ายคุณทำร้ายเขาเขาทำร้ายคุณก็ได้แม้แต่ใจคุณคุณก็อยากจะฆ่าเขาให้ตายเหมือนกันนะในสิ่งที่แม่หมอมองเห็นมันเป็นแบบนั้น เนี่ยก็ระวังเกิดเหตุทะเลาะวิวาทอะไรหลายๆอย่างนะเป็นไปได้อย่างที่บอกแหละทำบุญเยอะๆนะคะสวดมนต์นั่งสมาธิปล่อยนกปล่อยปลาได้ยิ่งดีนะคะอโหสิกรรมให้กับ เจ้ากรรมนายเวรแผ่เมตตาให้กับเทวดาประจำตัวเราด้วยนะคะ อะไรหลายๆอย่างจะดีขึ้นแม้แต่กระทั่งในเรื่องของการเงินนะในเรื่องของการเงินก็มีเกณฑ์ที่จะทั้งได้เงินและสูญเสียเงินนะคะตัวคุณเองคิดแหละที่จะทำเงินให้ได้เยอะๆที่จะหาเงินให้ได้เยอะๆจะทำงานให้ได้เงินเยอะๆแบบเนี้ยนะคะถามว่ามีเกณฑ์ทำได้ไหมมีได้แต่อย่างที่แม่หมอบอกแล้วแหละด้วยเรื่องของธุรกิจด้วยเรื่องของเงินอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการทะเลาะบาดหมางกันการใช้เล่ห์เหลี่ยมต่อกันแบบนี้ไม่ว่าคุณจะใช้หรือคุณจะถูกใช้มันเป็นไปได้หมดนะคะมีเกณฑ์ที่จะอาจจะในเรื่องของการเสียเงินด้วยก็ได้นะ นะในเรื่องของการเงินก็ประมาณนี้นะคะเกณฑ์ที่จะหาเงินได้เยอะมีไหมมีอย่างที่บอกแหละแต่มีแต่มันมาพร้อมด้วยปัญหา นะ เรื่องอะไรอีกความรักคนโสดบ้างนะคะในเรื่องของความรักคนโสดแม่หมอมองว่า มันมีเกณฑ์อ่ะมันมีเกณฑ์ที่จะมีเข้ามาอยู่เหมือนกัน นะคะอาจจะเข้ามาในกลุ่มเพื่อนแต่แม่หมอบอกว่าถ้าเกิดเจอกันอาจจะเจอกันในสถานการณ์ที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แบบนี้ก็ได้หนึ่งนะสองก็คือ คบกันแล้วมันมีปัญหามันไปได้ไม่ยาวไกลแต่ถามว่ามีเข้ามาไหมมีเข้ามานะสำหรับคนโสดนะคะสำหรับคนมีคู่อย่างที่บอกนะระมัดระวังจิตระมัดระวังใจตัวเองแค่นั้นเลยนะคะเหตุการณ์ที่ไม่ดีก็จะไม่เกิด เป็นแบบนั้น นะ อ๋ออีกอย่างหนึ่งนะช่วงอายุที่ต้องระมัดระวังมากแบบมากที่สุดมากเป็นพิเศษเลยอายุ37 38 39 53 54 55 71 72 73แล้วก็อายุ14 24อายุ40 56 57 58 74 75 76อันนี้ต้องระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งหนักๆด้วยเหมือนกันนะคะนอกนั้นแต่ช่วงอายุที่มีเกณฑ์ที่จะได้เงินดีมากๆนะอายุ18 19 28 29 44 45 46 62 63 64ช่วงนี้ในเรื่องของการเงินดี นะคะ แล้วก็ช่วง17 27 41 42 43 59 60 61 71 78 79นี่ปฏิภาณไหวพริบดี นะคะเอาตัวรอดเก่งอันนี้ต่อให้เกิดเหตุการณ์อะไรก็จะเอาตัวรอดเก่งเอาตัวรอดเก่งกว่าช่วงอายุอื่นๆแม่หมอต้องบอกอย่างนี้เลย นะคะ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งสำรับนะคะมาดูซิสำรับนี้จะบอกอะไร สำหรับนี้มาดูกันนะคะ ดวงครึ่งปีหลังชาวราศีกันนะคะดวงตั้งแต่กรกฎาถึงธันวาเลยนะคะครึ่งปีหลังนี้ ดวงกันจะเป็นยังไงจะเจอกับอะไรบ้างนะคะ โอ้ใบแรกอรชุนออกรบคุณดูภาพเอา นะคะ อรชุนออกรบเลยนะใบแรกมาดูกันต่อ นาถพระนาถมุนี พระพิฆเนศมาโอเคสีดาลุยไฟ แล้วก็สงครามทุ่งคุรุเกษตรคุณดูเห็นไหมมันจะมีการบาดหมางการทะเลาะกันเกิดขึ้นการแบ่งพรรคแบ่งพวกกันเกิดขึ้นการฟาดฟันกันเกิดขึ้นแล้วแต่นะคะดวงใครนะคะของชาวกันเนี่ยนะจะแรงจะหนักจะเบามากกว่ากันสีดาลุยไฟนี่กล้าไม่กลัวใครเลยนะแม่หมอจะบอกให้นะคะ กล้าบุกกล้าลุยกล้าฟาดฟันทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่อนข้างแรงเป็นไพ่ที่แรงเป็นไพ่ที่ใจร้อนอารมณ์ร้อนนะ แล้วก็เป็นไพ่ที่ มุทะลุนะคะ ร้อนรนมากๆจะมีสถานการณ์ร้อนรนเกิดขึ้น มีความเครียดมีความคิดเยอะมีความยากลำบากเกิดขึ้นหรืออาจจะต้องพิสูจน์ตัวเองอะไรบางอย่างก็ได้นะคะบางอย่างมันเป็นการแข่งขันกันแบบเนี้ย บางคนอาจจะไม่ได้แรงมากแต่เป็นการแข่งขันกันอย่างไม่หมอยกตัวอย่างนะบางคนแข่งขันบาสเกตบอลอย่างเงี้ย เป็นแบบนั้นก็ได้จะเครียดมากเลยในการที่จะต้องแบ่งมันจะต้องมีการแบ่งทีมถูกไหมแบ่งข้างใช่ไหมบาสเกตบอลอะไรพวกนี้เนาะ หรือแม้แต่วอลเลย์บอลก็ได้นะยกตัวอย่างนะนั่นแหละก็จะมีการ ประชันหน้ากัน แล้วมันจะเป็นประมาณว่าต้องเอาชนะให้ได้อะมันจะเป็นอาการนั้นๆคือมันร้อนแรงร้อนรุ่มมากแต่บางคนอาจจะเป็นเรื่องอื่นๆนะคะอันนั้นแค่ยกตัวอย่างเฉยๆแต่มันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น นะถึงได้บอกว่าทำอะไรต้องคิดให้ดีแล้วก็ <coughs> ใจเย็นให้มาก นะคะใจเย็นให้มากนะสำหรับชาวราศีกันลัคนากันในครึ่งเดือนหลัง มันจะมีในเรื่องของการต่อสู้ฝ่าฟันการดิ้นรนบางอย่างเพื่อให้เกิดชัยชนะนะมันเป็นประมาณนี้เลย แต่สำหรับบางคนต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุนะคะอุบัติเหตุอุบัติภัยนะคะแม้แต่กระทั่งในเรื่องของการผ่าตัด ได้หมดนะคะ การผ่าตัดการอะไรแบบนี้ได้บางคนมีเกณฑ์การไปขอพรด้วยไปบนบานศาลกล่าวไปสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้ได้ชัยชนะเพื่อให้ได้ความสำเร็จนะคะ ไม่รู้แหละว่าคุณจะทำอะไรนะในครึ่งปีหลังแต่มันเป็นประมาณนั้นเลย ที่มันจะมีเกณฑ์ที่จะต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยอ่ะ <laughs> แต่บางคนไม่ใช่ นะคะ บางคนเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับศาสนาและพิธีกรรม นะ เกี่ยวกับศาสนาเกี่ยวกับการ ทำบุญสร้างบุญแบบนี้ก็ได้นะคะบางคนไปในด้านนั้นเลยมีนะคะแล้วติดกับไพ่พระพิฆเนศด้วยนะคะ ขอโทษ ติดกับไพ่พระพิฆเนศด้วยนะไพ่พระพิฆเนศนี่เป็นไพ่ที่เกี่ยวกับในเรื่องของการขอพรนะคะการขอพรขอความสำเร็จแล้วอีกอย่างหนึ่งนะเปรียบเสมือนการได้รับพรด้วยเหมือนกันนะคะในเรื่องของสติปัญญา อีกอย่างหนึ่งนะที่สิ่งที่ดีที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกันนะมันก็คือในเรื่องของบุญกุศลจะหนุนชะตาด้วยจริงๆแล้วที่แม่หมอมองเนี่ย ดวงคุณค่อนข้างดีแต่มันติดอยู่ที่ตัวคุณเองนะคะมันติดอยู่ที่ตัวคุณเองเลยที่แม่หมอเห็นน่ะที่มันจะทำให้เกิดเรื่องราวที่ไม่ดีขึ้นมาพอใบไพ่ใบแรกในรอบเซลติกที่แม่หมอเปิดไปอ่ะนะคะมันก็เป็น5ดาบขึ้นมาแล้วนะมันเป็นความร้อนแรงมันเป็นความเอาเขาเรียกอะไรนะ เอาชัยชนะกันน่ะมันเป็นแบบนั้น นะคะ ถ้าเราไม่เป็นแบบนั้นนะแม่หมอจะบอกให้เลยว่าจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะคะขอพรก็จะสมความปรารถนาด้วยนะคะจะมีสติจะมีสมาธิและมีปัญญาเกิดขึ้นมากับคุณเนี่ยบางคนมาสายในการประพฤติปฏิบัติธรรมแม่หมอบอกเลยว่าดีมากนะคะถูกโฉลกกระดวงมากๆเลยในช่วงนี้นะคะเพราะมันสามารถยับยั้งอารมณ์อาฆาตแค้นหรืออารมณ์แบบเขาเรียกอะไรนะเอาชนะกันได้ด้วย มาดูกันต่อนะคะ ดวงครึ่งปีหลังนะจะเกิดอะไรขึ้นอีกนะคะสำหรับชาวกัน โอ้พี่เพกโหราโอ้โหอสุรินทราหูมาพระตรีมูรตินะคะกฤษณะเป่าสัง จะมีชื่อเสียงด้วยนะ จะมีชื่อเสียงแต่ระวังเป็นชื่อเสียงเสียนะ <laughs> ระวังเป็นชื่อเสียงไม่ดีชื่อเสียงของความร้อนแรงอะไรประมาณนี้เลยนะคะมีเกณฑ์ที่จะ เขาเรียกอะไรนะโด่งดังนั่นแหละนะโด่งดัง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออะไรเป็นกระบอกเสียงให้กับคนอื่นเหรอได้ด้วยนะคะ มีไพ่พระพิเภกโหราขึ้นมานะคะพิเภกโหราจารย์ไพ่ใบนี้เนี่ยนะคะมันเป็นญาณหยั่งรู้นะ มันเป็นญาณหยั่งรู้หรือเรียกว่ารู้เหตุการณ์ล่วงหน้านะคะรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า เป็นเกี่ยวกับ โหราศาสตร์ได้ด้วยบางคนไปเรียนรู้ด้านโหราศาสตร์เหรอ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับการดูดวงดาวนะคะ แบบนี้ได้หรือแม้แต่กระทั่งการถูกจ้องจับผิดยังได้เลยนะคุณจ้องจับผิดเขาเขาจ้องจับผิดคุณแบบนี้ก็ได้แล้วอีกอย่างนะมันติดกับไพ่พระอสุรินทราหูด้วยนะคะ ไพ่พระอสุรินทราหูมันก็เกี่ยวข้องกับเรื่องความมัวเมาลุ่มหลงความมืดมนต่างๆนานาสิ่งชั่วทั้งหลายทั้งปวงนะคะหวยหุ้นการพนันหรืออะไรอ่ะ สิ่งผิดกฎหมายนะได้หมดเลยนะเนี่ยระวังจะโดนในเรื่องของการจับผิดแบบนี้ด้วยก็ได้นะคะ มีพระตรีมูรติขึ้นมา แม่หมอจะบอกชาวราศีกันลัคนากันนิดนึงนะพระตรีมูรติเนี่ยมันเป็นไพ่แห่งความโชคดีเกี่ยวกับเรื่องของความรักแต่มันติดกับไพ่อสุรินทราหูนะคะในเรื่องของความรักระวังความรักที่มันไม่ชัดเจนความรักที่เขามีคนของเขาอยู่แล้วเป็นความรักที่ซับซ้อนมันเป็นความรักที่ไม่มีสถานะ แบบนี้ก็ได้มันเป็นความรักที่เกี่ยวกับความมัวเมาลุ่มหลงเพียงแค่ชั่วข้ามคืนแบบนี้ก็ได้ นะคะ แล้วระวังนะการทำผิดในเรื่องแบบนี้จะมีคนรู้คนเห็นจะมีคนเอาไปพูดมีคนเอาไปเป่าประกาศเสียหายเสียชื่อเสียงแบบนี้ได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีกันลัคนากันต้องระวังในเรื่องของความรักเอาไว้ด้วย นะ ต้องระวังในเรื่องของความรักเอาไว้ด้วย เพราะว่ามันจะทำให้เกิดการเสียหายได้มันทำให้เราเสื่อมเสียชื่อเสียงนะบางครั้งเนี่ยเวลาเราทำอะไรผิดอย่างเงี้ยนะแล้วมันมีคนเอาไปพูดเอาไป โฆษณาเอาไปเป่าประกาศให้ทุกคนรู้มันเป็นแบบนั้น นะคะ มาดูกันต่อที่ไพ่อีกหนึ่งสำรับนะมาดูซิสำรับนี้จะบอกอะไรนะคะ ดวงครึ่งปีหลัง จะเกิดอะไรขึ้นอีกนะคะชาวกัน พระเสาร์มาเลยใบแรกนะคะท่านนางเกี่ยวกับเงินทองดีอยู่ ทรทึกขอโทษนะคะ เสียชื่อเสียงเห็นไหมนะทรทึกคือเสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นถูกลบหลู่แบบนี้ นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่างที่บอกนะทำอะไรต้องมีสติรอบคอบนะคะจะคิดจะทำอะไรต้องอยู่ในลู่ทางหรือในเส้นทางที่ถูกที่ต้อง นะไม่งั้นเราจะโดนประนามได้เลย จะเป็นแบบนั้นนะมีพระเสาร์ขึ้นมาอย่างที่บอกแหละช่วงครึ่งปีหลังจะค่อนข้างดุหน่อยจะลุยจะสู้หน่อยแต่บางครั้งมันต้องใช้ในเรื่องของ สติปัญญาด้วยเนาะอย่าทำอะไรที่มันแบบเขาเรียกอะไรที่มันเกินไปอ่ะที่มันเกินไปอ่ะนะ มันจะทำให้เรา มีปัญหาเยอะแยะมากมาย แบบนี้ได้เลยนะคะพระเสาร์ขึ้นมาเนี่ย พระเสาร์นะมันเป็นไพ่ที่เกี่ยวเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับทุกข์โทษทน นะคะอาจจะมีเหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่ทำให้คุณต้องทุกข์ใจนะทรมานใจต้องอดทนใช้ความอดทนที่ค่อนข้างสูงแบบนี้ เป็นแบบนี้ได้บางคนมีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะ การถูกตัดสินเงินเกี่ยวกับพวก ผลประโยชน์เงินทองแบบนี้มีเกณฑ์ที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้ได้ด้วย นะคะ แต่สิ่งที่แม่หมอเห็นน่ะ คุณมีเกณฑ์แหละที่จะมีในเรื่องของโชคลาภมีในเรื่องของการหาเงินได้เยอะแบบนี้ แต่อย่าทำอะไรที่ผิดแล้วกันนะคะอย่างที่บอกแหละถ้าทำผิดเมื่อไหร่ปุ๊บจะโดนทันทีโดนประนามโดนนู่นนี่นั่นมีไพ่เกี่ยวกับหลักทรัพย์ขึ้นมาด้วย นะไพ่เกี่ยวกับหลักทรัพย์นะไพ่เกี่ยวกับความเป็นปึกแถแผ่นบางคนซื้อบ้านซื้อที่นะคะเห็นไหมมีโฉนดขึ้นมาด้วยมีรถด้วยซื้อรถได้ด้วย นะคะ มีเกณฑ์ที่จะเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้นะการได้เข้าไปซื้อทรัพย์สินเพิ่มเติมหรือการได้รับมรดกได้เลยนะหรือบางคนเป็นเกี่ยวข้องกับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เรียกว่าทำอะไรต้องโปร่งใสหน่อยนะคะ ทำอะไรโปร่งใสแล้วก็จะได้ไม่มีปัญหาตามมาน่ะจะเป็นแบบนั้น ไพ่ใบนี้ยังเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ที่ดินและการประกันได้เลยนะเงินประกันเนี่ยอสังหาก็ได้อีกเหมือนกันนะคะสำหรับใบนี้นะมาดูกันต่อนะคะ อุบัติเหตุพยายะนะหรือแม้แต่สิ่งที่ไม่คาดฝันเอาภูมิปโลมาอีกแล้วนะคะโอเคมาดูต่อ บางทีซื้อบ้านซื้อที่ไม่ทันตั้งตัวแบบนี้ก็ได้นะคะอยู่ๆก็มีหนี้สินไม่ทันตั้งตัวเลยตัดสินใจซื้อบ้านฉับพลันทันด่วนนะก็ได้นะคะ มรณะนะแล้วก็อะไรโออโยปันนาถคุณดูภาพนะคะทะเลาะเบาะแว้งกันอีกแล้วเหมือนไพ่ห้าคทา เหมือนไพ่ห้าคทากับห้าดาบอะนะคะการเอาชนะการมีศัตรูมากนะต้องระวังการถูกปองร้ายด้วยนะคะแล้วติดกับไพ่อะไรมรณะเลยนะชาวกันนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่ากล้าอะไรที่มันเกินไปที่มันไม่ควรจะกล้านะคะถึงขั้นติดกับไพ่มรณะเลยนะเข้าโรงพยาบาลได้หรือถึงขั้นอย่างที่บอกนะ มันเป็นไปได้นะคะไพ่ใบนี้คือไพ่อโยปันนาถเกี่ยวกับเรื่องศัตรูมากนะคะการโดนทำร้ายด้วยอาวุธด้วยของมีคมการถูกปองร้าย แบบนี้เลย นะคะเพราะฉะนั้นระมัดระวังเนื้อระวังตัวให้ดีๆไพ่ใบนี้ก็บ่งบอกถึงอุบัติเหตุอีกแล้วนะคะอุบัติเหตุสิ่งที่ไม่คาดคิดจะเกิดขึ้น นะแล้วติดกับพระเสาร์อีกนะคะเพราะฉะนั้นแม่หมอถึงได้บอกว่าบางครั้งเราอย่ากล้าอะไรที่เกินไปเนาะ เป็นประมาณนั้นนะคะ มีไพ่แม่มดขึ้นมา แม่หมอจะบอกว่า ในเรื่องของวาจาในเรื่องของคำพูดนะคะพูดคำพูดที่มีประโยชน์อะนะคะ ใช้คำพูดที่มีประโยชน์หรือว่าใช้คำพูดที่ดี ไม่ว่าจะพูดกับใครนะคะแล้วจะทำให้คำพูดของคุณวาจาของคุณหาเงินได้ใช้ปากหาเงินได้แต่ต้องใช้ปากในสิ่งที่ดีด้วยพูดในสิ่งที่ดีด้วยแบบนี้นะคะไม่ใช่ใช้คำพูดที่ไม่ดีไปตำหนิติเตียนคนอื่นแบบนี้บางคนพูดแรงนะคะบางคนพูดแรงบางคนพูดแบบหยาบคายหรือว่าบางคนพูดใส่ร้ายคนอื่นแบบนี้ก็ได้แม่หมอจะบอกเลยนะสุดท้ายความเดือดร้อนเข้าสู่ตัวคุณเอง นะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณใช้คำพูดที่ดี แม่หมอจะบอกได้เลยโชคลาภจะเข้ามาหาคุณแบบมากมายเลยทีเดียวนะคะ จะมีโชคมีลาภจะมีคนเชื่อถือ มีคนสนับสนุนจะเป็นแบบนั้นเลยนะ แต่ถ้าใช้คำพูดร้ายๆคำพูดไม่ดีกับคนอื่น ระวังการโดนขับไล่นะคะ ระวังการโดนขับไล่ ระวังการโดนรังเกียจจากคนอื่น นี่จะเป็นแบบนี้ มาดูกันต่อนะ อีก5ใบสุดท้ายนะคะ ดวงครึ่งปีหลังของชาวกันย์มาดูกันนะคะ ลาภะ ฉัตรเงิน พระอาทิตย์ เดชนะคะ แล้วก็อะไรอีกอุตสาหะ โอเค จะมีความเพียรมากขึ้นนั่นแหละในการทำงานในการหาเงิน เพราะว่าสิ่งที่เห็นโชคลาภคุณดีอยู่เหมือนกัน แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะมีชื่อเสียงนะคะ อย่างที่บอกไปเนาะ มีเกณฑ์ที่จะมีชื่อเสียงโด่งดัง มีความเป็นผู้นำสูง หรืออาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะคะ หรือจะได้ไปเป็นผู้นำอะไรบางสิ่งบางอย่าง มีตำแหน่งมากขึ้น มีอำนาจมากขึ้น จะเป็นศูนย์กลางของคนอื่นๆก็ได้ นะคะ แล้วทำอะไรมักประสบความสำเร็จและได้ชัยชนะ เหมือนกับว่าคุณจะวางเขาเรียกอะไรนะ มันเหมือนการตั้งเป้าเนาะ คุณจะปักธงไว้เลย มันจะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วคุณจะทำจุดนี้ให้สำเร็จให้ชัยชนะ นะ คุณจะเหมือนกับว่าขมักเขม้นหรือว่ามี ความมุ่งมั่นจิตใจจดจ่ออยู่กับความสำเร็จอยู่กับชัยชนะ คุณจะเป็นแบบนี้ คุณจะต้องทำให้ได้ คุณจะชนะให้ได้เนี่ย คุณจะอยู่เนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยในครึ่งปีหลังนะคะ การเงินการทองสุขสบายดีเนี่ยมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภเห็นไหมได้ลาภแบบลาภเสน่หานะลาภแบบไม่คาดฝันก็มีเกณฑ์ที่จะได้มาด้วยนะคะ หรืออีกอย่างก็คือการได้ของถูกใจ จะเป็นแบบนั้นเลยนะโอเค แม่หมอก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะสำหรับชาวกันเนาะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามรวมไปถึงคอมเมนต์นะคะขอให้คุณมีความสุขและความโชคดีสวัสดีค่ะ